ทีนี้เรามาเห็นว่าถ้าเรายังเข้าใจเรื่องนี้ผิด และปัญหาต่างๆจะแก้ไม่ได้ คือจะแก้โลกนี้ให้กลับสภาพมาอยู่ในความถูกต้องเป็นที่น่าพอใจนี่ ไม่ได้ ถ้ามาเชื่อว่าท่านทั้งหลายทุกคนคงมีความหวัง ที่ว่าจะช่วยกันแก้ไขความเลวร้ายในโลกนี้ให้มันผ่านพ้นไป เพื่อให้โลกนี้มันกลับมามีธรรมะมีอะไรที่ดีๆที่น่าชื่นใจ อาตมาว่าทำไม่ได้ จนกว่าท่านทั้งหลายจะรู้จักความหมายของคำว่าอารยชนหรืออนารยชนนี่ให้ถูกต้องกันเสียก่อน ถ้าความหมายมัน ไม่ถูกต้องคือมันยังเข้าใจผิดอยู่แล้วมันจะกลับกันอยู่เสมอไป มันจะยิ่งสร้างความเป็นอนารยชนเนี่ยมากยิ่งขึ้นไปอีกจนกระทั่งดูไม่ได้ ขอใช้คำว่าอย่างนี้ ความเป็นอารยชนของคนสมัยนี้ จะสกปรกลามกอนาจารจนกระทั่งดูไม่ได้ เพราะเราไม่เข้าใจความหมายของคำสองคำนี้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นยุค ที่เจริญด้วยวิชาความรู้นะ จากยุคไฟฟ้ามาเป็นยุคปรมาณูมาเป็นยุคอวกาศ สติปัญญามันเหลือประมาณ แล้วความเป็นอารยชนมันยิ่งหายไป มันยิ่งมีความเป็นอนารยชน เห็นแก่ตัวกูเห็นแก่ตัวกูข้างเดียวเนี่ยมันมากขึ้นนี่คืออนารยชน ที่กำลังก้าวหน้าที่สุดกำลังลุกลามระบาดออกไปในโลกที่สุด ท่านคนหนุ่มคนไหน กล้ายืนยันว่าตัวจะเป็นผู้สมัครอาสาเสียสละชีวิตจัดโลกให้มันดี พิจารณาข้อนี้กันดีกว่า อย่าไปงมโง่หลงลัทธิบ้าบ้าบอบออะไรซ้ายจัดขวาจัดให้มันเสียเวลา มารู้จักความเป็นอารยชนอนารยชนที่แท้จริงแล้วก็ช่วยทำไปในลักษณะที่มันจะเป็นอารยชน ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้อง ใช้เลือดมา เป็นเครื่องล้าง นี่มันยังคิดจะใช้เลือดเป็นเครื่องล้างกันอยู่ ก็เพื่อประโยชน์ตัวทั้งนั้น มันยิ่งเป็นอนารยชนยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อเอามาเปรียบเทียบกันกับคำว่าพุทธบริษัทมันก็ยิ่ง มีปัญหาน่าเศร้าใจ พุทธบริษัทกำลังจะเป็นอนารยชนตามก้น พวกสมัยใหม่ไปหมดแล้ว แล้วมันจะมีอะไรเหลือ ถ้าพุทธบริษัทที่เรียกตัวเองว่าพุทธบริษัทมันไม่เป็นพุทธบริษัทเลยมันก็เป็นอนารยชนในคราบพุทธบริษัท พุทธศาสนาก็มีอยู่ไม่ได้ ไม่มีใครมาทำลายพุทธศาสนาได้ นอกจากคนที่เรียกว่าพุทธบริษัทนั่นเอง เพียงสอนผิด เท่านั้นแหละพุทธศาสนาก็หมดไปจากโลก สอนผิดก็ปฏิบัติผิดพุทธศาสนาก็หมดไปจากโลก คนโง่โง่ก็พูดว่าไอ้คนต่างศาสนาเข้ามาทำลายพุทธศาสนาในอินเดียนั่นมันเป็นเรื่องเด็กอมมือ มองเห็น มันก็พูดไปตามภาษาโง่ว่าศาสนาอื่นมาทำลายศาสนาอื่นนั่นมันไม่ร้ายกาจเท่ากับว่า ไอ้คนในศาสนานั้นมันกลายเป็น ผู้ทำลาย ต้องเข้าใจศาสนาตัวเองผิด เดี๋ยวนี้โลกกำลัง ขยายตัวไปในทางที่จะเป็นอนารยชน ใครจะเชื่ออาตมา กี่คน คนส่วนมากเขาไม่เชื่อ เพราะเขาไม่ยอมพิจารณา เดี๋ยวนี้เรากำลังมีโลกที่เป็นอนารยชน มันจึงจะเหลือวิสัยที่เราจะสร้างสันติภาพ ในทีนี้ก็จะพูดถึงประเด็นที่ติดต่อกันไปเลย ว่า ไอ้โลกเรานี่มันกำลังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปในทางไหน มันก็จะมาเข้า รูปเดียวกันสายเดียวกันเนี่ยมันกำลังเจริญไปในทาง ที่จะเป็นอนารยชน ยิ่งขึ้น ทุกที เราไม่รู้จะไปจบกันที่ตรงไหน ถ้าโชคดีมันหมุนกลับได้มันก็รอดตัว ถ้าหมุนไม่กลับไม่ได้มันก็ต้องวินาศเสียก่อน เหลือไม่กี่คนแล้วมาสร้างโลกกันใหม่ ตามข้อความที่กล่าวไว้ในพระบาลี เกี่ยวกับเรื่องพระศรีอาริยเมตไตร มีลัทธิโกหก มาหลอกลวงว่าลัทธิของเขาเป็นลัทธิ พระศรีอาริยเมตไตร ข้อนี้พิสูจน์ได้ง่ายๆจะจำกันไว้ ศรีอาริยเมตไตรแปลว่ามีความเป็น มิตรภาพอย่างอารยชนอย่างสูงสุด ศรีนี่แปลว่าดีที่สุดนะอารยะก็แปลว่าอารยะแล้วก็เมตไตรยะนะความเป็นมิตร ถ้าโลกไหนมันเต็มไปด้วยความเป็นมิตรเต็ม 100% โลกนั้นเป็นโลกพระศรีอารยเมตไตร เดี๋ยวนี้ความเป็นมิตรหาทำยายากในโลกนี้ในโลกปัจจุบันนี้แม้ในประเทศไทยเรานี่ มันยิ่งหาความเป็นมิตรที่บริสุทธิ์ ยากยิ่งขึ้นทุกที ก็หมายความว่าไกลไกลโลกพระศรีอานยิ่งขึ้นไปทุกที มันจะรอให้วินาศหมดเหลือไม่กี่คนแล้วมาสร้างโลกกันใหม่เพื่อเป็นโลกพระศรีอาน หรือว่าเราจะช่วยกันคนละไม้คนละมือหยุดยั้งมันไว้หยุดยั้งความเป็นอนารยชนนี่เอาไว้ ให้มันหยุดและให้มันถอยหลัง ให้ความเป็นอารยชนกลับมา เดี๋ยวนี้โลกเจริญไปทางไหน คุณท่านทั้งหลายขยันถามตัวเองให้มากโลกกำลังเจริญไปทางไหน รวมทั้งตัวเราเองด้วย จะพูดสรุปสั้นๆว่ามันกำลังเจริญไปในทางเป็นอนารยชน มันเห็นได้ชัดว่าอาชญากรรมมันกำลังระบาดเพิ่ม อย่างน่าตกใจ ในประเทศไทยเราก็เถอะอาชญากรรมทางทรัพย์สมบัติก็ดีอาชญากรรมทางเพศก็ดี อาชญากรรมทาง เศรษฐกิจอื่นๆนั่นก็ดีมันกำลังเพิ่มมากเพิ่มมาก มันก็ไม่มีความเป็นมิตรได้ มันก็เป็น บ้านเมืองหรือเป็นโลกที่เพิ่มอาชญากรรม อาชญากรรมนี่มองดูให้ดี เราจะมองดูได้ในสามระดับว่ามันกำลังเต็มไปทั้งโลก หรือว่ามันกำลัง ท่วมกำลังล้นโลก หรือมันกำลัง ท่วมโลก ตักน้ำมาขันหนึ่ง ใส่พอเต็ม ก็เรียกว่าเต็มขัน ที่ใส่ไปอีกมันก็ล้นจากขัน นี้ถ้ามันมากมันล้นไม่ทันมันก็ท่วมขึ้นไป สูงขึ้นไป เนี่ยอาชญากรรมมันกำลังเต็มโลก แล้วมันล้นโลก แล้วมันก็จะท่วมโลก ท่วมโลกมนุษย์จนถึงโลกเทวดาโลกพรหมพรหมโลก อาชญากรรมมันจะท่วมไปจนถึงพรหมโลก ก็ตอบได้เองว่าโลกเจริญไปในทางไหน โลกเจริญไปในทางที่ จะทำให้อาชญากรรมมันเต็มโลกล้นโลกท่วมโลก ทั้งที่เป็นอาชญากรรมระดับบุคคลต่อบุคคล และอาชญากรรมระหว่างสังคมกับสังคม และอาชญากรรมระหว่างประเทศต่อประเทศเนี่ย คือการรบราฆ่าฟันสงครามเนี่ยมันจะมากขึ้นจน เต็มโลกจน ล้นโลกจนท่วมโลก จนไม่รู้จะทำกันอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็ออกไปนอกโลกได้อาจจะทำสงครามกันระหว่างโลกก็ได้ ระหว่างโลกนี้กับโลกอื่นก็ได้มันก็ไม่มีอะไร นอกจาก ความวินาศ เขาค้นคว้าก้าวหน้าในวิชาการเพื่อประโยชน์อันนี้ คือเพื่อจะเอาเปรียบผู้อื่น นี่จะล่อหรือไม่ล่อ เรามันโชคดีจริงๆที่เกิดมาในยุคนี้ อุตส่าห์มาเกิดกับเขาสมัยนี้ยุคนี้ ถ้ามองในแง่หมดหวังมันก็น่าล่อ ถ้ามองในแง่ที่ว่าจะตั้งใจแก้ไขก็จะต้องถือว่ามีบุญ เกิดมาในยุคในสมัยที่จะได้ทำหน้าที่สูงสุดประเสริฐที่สุดมียากเย็นที่สุด คือการช่วยโลกให้พ้นจาก อนารยธรรม